แล้วชงถามนิดนึงว่าไฟแนนซ์เนี่ยผ่านง่ายไหมชงทำให้พี่
ผ่านไวครับก็ไม่เกิน 3 วันผ่าน
3 วันรู้ผลรับรถแบบนี้เลย
ครับ ครับผม
มีความรู้สึกนะครับผมหรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้คุณลูกค้าที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยแชร์ฟังนิดนึงว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างในการมาเช่าซื้อรถยนต์กับทาง Perfect Car ของเราครับ
บริการดี
ครับผม
ออกง่าย
คุณพิษประทับใจในการบริการของทาง Perfect ไหมครับ
ประทับใจมากครับผมรถสวยแล้วก็ รถเร็วมากครับผม
โอเคครับ
สภาพรถเป็นไงบ้างพี่เอาตรงๆเรียวๆกันเลย
ดีครับ ใหม่ครับ
ครับผม
ดีครับ
มีอะไรอยากฝากถึงคนดูที่กำลังจะเข้ามาดูรถหน่อยไหมพี่
มาเลยครับ รถดีครับ บริการดีครับที่นี่
ค่ะก็อยากจะแนะนำลูกค้าใครที่อยากได้รับรถใหม่หรือรถมือสองให้มาออกได้ที่นี่นะคะ
ได้เพื่อนมาแนะนำซื้อที่ร้านรถคันนี้ผมก็ดีใจมากครับที่ว่าให้ทางบริการดีแล้วก็ พูดจาดี
ครับ
แล้วก็วิสัยทัศน์ก็ดี ครับ แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับผม
ค่ะถ้าท่านใดสนใจที่จะมองรถคุณภาพดีก็เชิญมาที่เต็นท์ Perfect Car ได้เลยค่ะ